สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานรางวัลชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันประกวดมารยาทไทยและกิจกรรมการแข่งขันทักษะและความสามารถด้านภาษาไทย วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จออกณวังรื่นฤดีสุขุมวิทสามสิบแปดประธานพระวโรกาสให้นายวรวุฒิอุตสาแท้ประธานสภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์พัฒนาสังคมนำคณะนักเรียนผู้ชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันประกวดมารยาทไทยและกิจกรรมการแข่งขันทักษะและความสามารถด้านภาษาไทยเฝ้ารับประทานถ้วยรางวัลชนะเลิศพร้อมกันนี้ประธานพระวโรกาสให้คณะทำงานเฝ้ารับประทานเกียรติบัตร สภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์พัฒนาสังคมเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ในกำกับของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดกิจกรรมแข่งขันประกวดมารยาทไทยครั้งที่หนึ่งและกิจกรรมการแข่งขันทักษะและความสามารถด้านภาษาไทยครั้งที่สามเพื่อปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนกล้าแสดงออกตามจรรยามารยาทไทยอย่างถูกต้องและเพื่อส่งเสริมทักษะด้านภาษาไทยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีผู้ทรงอนุรักษ์ความเป็นไทยผ่านพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจด้านอักษรศาสตร์ภาษาไทยการสื่อสารมวลชนและสร้างเสริมคุณลักษณะจรรยามารยาทพลเมืองไทยที่พึงประสงค์ สภาจึงร่วมสืบสานพระราชปณิธานและพระปณิธานด้วยการปลูกฝังอบรมให้เยาวชนรุ่นใหม่มีสำนึกรักภาษาไทยและมารยาทไทยสืบไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของเยี่ยมกำลังพลที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกอะหมัดและตูกังกำลังพลซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงกำลังพลชุดมวลชนสัมพันธ์ขณะปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบความเรียบร้อยจุดขึ้นลงรถรับส่งนักเรียนบริเวณหน้ากองรักษาการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง หมู่ที่ สาม บ้านลีตอตำบลบาโระอำเภอยะหาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่จ่าสิบเอกอามัดและครอบครัวเป็นล้นพ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ